จริงๆนักแสดงทุกคนอะหนูเชื่อว่าเขาก็เต็มที่กับงานของเขาอะค่ะแต่ว่าการที่แบบว่ามันจะถูกใจคนดูไหมมันก็คงน่าจะอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างทั้งบทเอยทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
อืม
location น่ะหนูว่าคนดูก็น่าจะแบบ ก็น่าจะชอบนะหนูคิดว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คลุกคลีกับคนไทยกับความเชื่อคนไทยอยู่แล้วอะจริงๆหนูอะไม่เครียดเลยหนู
อืม อืม อืม
ไม่คาดหวังเลยหนูอะเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วอย่างที่หนูบอกเลยว่าถ้าคนดูชอบก็ชอบถ้าคนดูไม่ชอบแนวนี้ไม่ชอบบทอะไรมันก็เป็นเรื่องอีกมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านักแสดงทุกคนน่ะเต็มที่อยู่แล้ว
อืม อืม
จริงๆแล้วสำหรับนาวอะค่ะความ drama เนี่ยหนูเชื่อว่าทุกคนน่ะเคยเห็นหนูมาในรูปแบบอื่นๆแล้ว
อืม
แต่อันเนี้ยมันจะเป็น drama ที่แบบโตขึ้นมีความแบบว่ารุนแรงมากขึ้นอาฆาตแค้นมากขึ้นมันก็จะมีความเกรี้ยวกราดในความ
อา
drama ของหนูอะมันจะหนักตรงที่ว่า หนูอะเหมือนไปเล่นเป็นผีใช่ไหม
อืม
เวลาที่เราแบบจะเข้าฉากกับใครอะเหมือนเราต้อง warp ไปแล้วการที่เราจะ
อืม
warp ไปเนี่ย ถ้านักแสดงเขาเล่นอยู่อะค่ะเขาจะ cut
อืม
แล้วทุกคนต้องนิ่งเพื่อให้หนูอะวิ่งเข้าไปอยู่ณจุดนั้นอยู่ณ blocking นั้นแล้วก็5
เออ
4 3 2แล้วทุกคนเล่นต่อ
เออ
มันก็จะเป็นเหมือนหนูแบบปิ้งมาอย่างเงี้ยแล้วถ้าซีนนั้นมันเป็นซีนที่ต้อง
เออ
drama ซีนที่ต้องร้องไห้ หนูต้องโฮอารมณ์ตัวเองไว้ก่อนด้านนอก
อืม
แล้ว5 4 3 2 cut ปุ๊บหนูวิ่งเข้าไปหนูต้องร้องไห้แล้วหนูต้องเล่นเลย
เออ
อันเนี้ยคือความยากของหนู
เออ
มันเป็นในเรื่องของเทคนิคในการถ่ายทำ
อืม
จริงๆหนูจะบอกว่า พี่คะหนูขอทำอารมณ์ก่อนอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะมันสามารถใช้กับเราคนเดียวแต่เนี้ยเราต้องเล่นรวมกับนักแสดงท่านอื่นที่เขาเล่นกันไปแล้ว
อืม อา
เราไม่สามารถที่จะแบบว่าเออหนูขอทำอารมณ์ก่อนเงี้ยมันไม่ได้เราต้องมีสมาธิกับตัวเองแล้วเราต้องเห็นใจคนที่เขาเล่นอยู่ตรงนั้นด้วยอะ
อืม
จริงๆอะหนูคิดว่าคนดูน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าคนที่ได้ คลุกคลีกับความเชื่อเขาจะรู้ว่าไม่ว่า พญานาคจะสื่อสารออกมาแบบไหนอะมันจะ เป็นพล็อตของเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ผิดหวังการรอคอยคำมั่นสัญญาต่างๆหนูคิดว่าจุดจบเนี่ยคนดูก็น่าจะพอรู้เพราะน่าจะพอเดาออกว่ามันจะจบยังไงแต่ว่าอยากให้คนดูติดตามมากกว่าว่าแบบเราจะใช้
อืม อา
เขาเรียกว่าอะไรอะเอา ข้อคิดในเรื่องละครอะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไงในเรื่องของความรักอาจจะทุกคนอาจจะปลงมากขึ้นอาจจะปล่อยวางมากขึ้นชีวิตเราเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
อืม อืม อืม
กลับมารักกันมากขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม
อา ต้องไปลุ้นกัน
ก็เหมือนแบบว่าอยากไปหาประสบการณ์ชีวิตตัวเองอะค่ะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หนูเป็นคนไม่ชอบอยู่ว่างๆอะเออแบบอยู่หนูอยู่ว่างได้แค่ประมาณแบบ2-3วันอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วถ้าว่างนานๆหนูจะแบบฉันจะทำอะไรดีฉันจะทำอะไรดีเอ
อืม อืม <chuckles> ก็เลยไปเรียนเลย
อมันก็เออก็เลยแบบเฮ้ยไปเรียนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปหาประสบการณ์ไปเรียนภาษาอยากแบบได้ภาษาแบบจริงๆจังๆเลยอืม
อืม อืม plan ไว้เมื่อไหร่ยังไงพี่นาว
หลังสงกรานต์ค่ะ
เอออันนี้คือเป็นคอร์สยาวขนาดไหนอะลูก
มันจะมีแบบ3เดือน6เดือนปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ลองไปอยู่แบบสักระยะหนึ่งก่อนแต่อันนี้คือหนูยังไม่ได้อยากบอกช่วงระยะเวลาที่แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบ
อืม อืมอืม อะฮะๆๆ
ไปแล้วอยู่ยาวไปแล้วกลับมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูขอไปลองดูก่อนว่าจะอะไรยังไงแค่ประสบการณ์เลยค่ะไม่ได้เอามาแบบ
อา อืม อ๋อ
ต่อยอดอะไรนะหนูแค่รู้สึกว่าเออหนูอยากลองไปใช้ชีวิตแบบ
เออ อืม
ที่ไม่มีใครรู้จักหนูสักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
มันไม่ได้ลำบากหรอกค่ะจริงๆแล้วหนูแค่อยากเป็นแบบ
อืม
เป็นคนธรรมดาเออเรียกว่าเป็นคนธรรมดาดีกว่าเพราะว่าถ้าเราอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยถามว่าเราเรียนที่ไทยได้ไหมเราก็เรียนได้แต่ว่าหลายๆคนก็ยังมีภาพจำว่าเราคือดาราแล้วคือแบบ
อืม อา
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางทีเราก็อยากใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไป
อืม อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูสัญญากับแฟนคลับเอาไว้ว่าเดี๋ยวหนูจะไลฟ์สดนะใน
อา อื
TikTok นะหนูเป็นคนไม่เคยไลฟ์สดเลย
ม อานั่นไง
ทั้งชีวิตไม่เคยไลฟ์สดทั้ง TikTok ทั้ง IG แต่สัญญากับแฟนคลับเอาไว้ว่าถ้าไปอยู่นู่นเดี๋ยวจะไลฟ์สด
อืม อืม
คุยกัน ถ้ากลับมาก็อยากลองอะไรแบบใหม่ๆดูนะคะหนูชอบเล่นหนังนะหนูชอบเล่นหนังหนูอยากแบบเล่นหนังรู้สึกว่าหนังมันเป็นชีวิตจริงดีอะแล้วมันไม่ต้องแบบประดิษฐ์อะไรมากถ้าอย่างละครเราก็จะมีแพลตฟอร์มที่มันแบบเออนางเอกก็จะสวยต่อให้จนยังไงก็ยังสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูชอบแบบหนังที่มันมีความแบบ
อืม อา เนาะ อืม อืม
ไม่ต้องประดิษฐ์เยอะเออแบบมีความเป็นตัวของตัวเองมีความชิลมีความ
อืม
real